สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับช่างเป้อีก เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีงานตัว วันนี้จะเป็นตัว iPad นะครับ iPad Air สอง ตัวนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่าเนาะมันบวม สภาพก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบตบวม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัว iPad นะครับ iPad Air สอง เนาะตัวนี้ นี้ผมทำการถอดตัวแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเอาแบตตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปเนาะ ผมขออนุญาตเก็บแบตตัวเก่าก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น แบตตัวใหม่นะครับ ผมก็จะเอาแบตตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ ที่ใส่เนี่ยมันจะมีช่องอยู่ทางด้านนี้นะครับผมจะค่อยใส่ โอเค ตอนนี้ก็ ตัว แบตเตอรี่ผมทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับ ผมจะทำการลอกตัว พลาสติกตรงนี้ออกนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาตัวจอนะครับ มาเพื่อทำการเทสตัวแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวจอนะครับ ที่ผมทำการแกะออกมาเนาะ ก็จะมีสายแพรอยู่ทั้งหมดสองเส้นนะครับ นี่ก็ต้องทำการ ใส่สายแพร ใส่สายไฟเสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะฮะ
ปกติมันจะกึกกึก แต่ของพี่มันกดกดไม่ได้ ใช่ใช่ ก็คือมันจะกึกกึก ผมให้ดู กดมันจะกึกกึกแต่ของพี่มันไม่กึกกึกแต่ว่ามันกดได้นะ อ่ามันกดได้แต่ว่ามันแค่ไม่กึกกึกเฉย
เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ผมจะทำการดึงตัว นี้ออกนะครับ เป็นตัวคั่นตัวแบตเตอรี่เนาะไม่ให้มัน เอ่อไม่ให้ตัว หน้าสัมผัสนะครับ มันเข้าไปที่บอร์ด ผมก็จะขันน็อตตรงแบตเตอรี่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำการประกบ ผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ
บลูทูธของพี่เจอผมใช้ AirDrop AirDrop พี่ใช้ไหมเอ่ย ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ที่ผมจะมี
โอเค ตอนนี้นะครับ ก็มีแบตเตอรี่อยู่ทั้งหมด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ตรงข้างนี้ ก็เปลี่ยนง่ายๆครับสำหรับ ตัว
เดี๋ยวพี่นั่งรอสักครู่นะครับ
ตัว iPad Air สอง นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ ติดกาวนะครับ ขอบจอเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปวิดีโอ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ iPad Air สอง นะครับ ก็ ก่อนจากกันไปเนี่ยผมก็จะขอฝากร้าน Smile IT ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สาม สาขาครับ มี สาขา Mega Bangna นะครับ Union Mall นะครับ แล้วก็ Terminal ยี่สิบเอ็ด Asok นะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ